ข้าพเจ้านางละเมียด ดิษยวราพาณิชย์นะคะ เป็นข้าราชการครูบำนาญนะคะ ที่เข้ามา สาเหตุที่ได้เข้ามาใน เรียนสมาธิ เพราะว่าได้รับคำแนะนำจากน้องนะคะ อาจารย์อรวรรณ สร้อยคำ ซึ่งก็ ชี้แนะมานานแล้วล่ะ อยากให้เข้ามา และตัวเองก็เป็นคนที่ชอบ ชอบธรรมะอยู่แล้ว ชอบ แต่ไม่คิดว่าจะมีเวลาให้มากมาย ได้ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ คิดว่ามันเป็นอะไรที่ยาวนาน แต่มาแล้วเราก็ทำให้จิตใจเราดีขึ้น และทำให้ตัวเราเบานะคะ ทั้งๆที่แต่ก่อนก็ไปทำสมาธิ กับครูบาอาจารย์นะคะ เราทำแล้วมีความรู้สึกว่า เรายังปฏิบัติไม่ตามขั้นตอน แต่มาถึงตรงนี้แล้ว เราได้ขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สาม ซึ่งมันเป็นทิศทางที่เดินได้ถูกต้อง ทำให้การดำรงชีวิตของเราในแต่ละวัน จากที่เคยปวดเมื่อยหนักเนื้อหนักตัว มันเบาขึ้นนะคะ มันเบา แม้แต่ ร่างกายเราบ่าไหล่หัวสมองอะไรนี่ ดำเนินชีวิตได้ทั้งวันนี้ก็เบาไม่มีหนักนะคะทำให้จิตใจเราสงบได้ดีจริงๆ นะคะ ตรงนี้เป็นอะไรที่ได้แล้วก็ ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ น้องที่จริงพระอาจารย์วิริยะ เคยเห็นท่านตอนท่านมาเปิด สาขา ตอนปีห้าสิบสี่ใช่ไหม มาแล้วสดชื่นและมีความสุขปิติ ก็อยากจะเป็นลูกศิษย์ท่านตั้งแต่วันนั้นแล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าระยะเวลาที่ท่านจัดกิจกรรม ในความรู้สึกเราเหมือนเรามาเรียน มันมีอะไรที่รัดตัวเราไหมอย่างเงี้ย แต่มาจริงๆไม่เลยนะคะ เราได้ความเมตตาจากท่าน จาก อาจารยศาทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรู้นะคะ และขอขอบคุณท่านมาก ก่อนเรียนและหลังเรียนเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ ก่อนเรียนก็คือเราสเปะสปะ คือไม่ได้อะไรเท่าที่ควร เราไปอยู่ไปปฏิบัติ ไปนอนวัดสามวันก็ไปนะคะ ไปปฏิบัติ แต่เราไม่รู้ว่าขั้นหนึ่งสองสามมันเป็นยังไง แต่มาตรงนี้เรายังได้รู้ว่าอ๋อเราต้องกล่าวคำ รำลึกถึง กล่าวคำอะไรที่มันทำให้จิตใจเราเป็นรวมเป็นสมาธิใช่ไหมคะ เรายังได้มีการแผ่เมตตาหลังจากการเราเดินเรานั่งตรงเนี้ย นะคะ ตรงนั้นเราก็ทำแบบ ก็ทำเหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่าเออมันความสำคัญมันต้องหนึ่งสองสามมันถึงจะให้ใจเรารวมเป็นหนึ่งได้นะคะ หลังจากที่ ได้มาทำสมาธิก็เล่าเล่านะคะยังเล่าอยู่ยังเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะแนะนำใครเป็นคนเล่าให้เพื่อนฟังเฉยๆว่าเรามาในทุกวันต้องมาแล้วก็ชวนเพื่อน ก็ชวนอยู่แต่ก็ไม่ได้ ชี้นำให้เขาชัดเจนตรงไปนะคะแต่ก็ต่อไปก็จะพยายามเพราะเราเห็นว่าตรงนี้ เรามาแล้วเราได้ทุกอย่างแม้แต่สังคมแม้แต่กัลยาณมิตรนะคะแม้แต่ความสามัคคี ความรักความสามัคคีต่อกัน สถาบันนี้ให้หมดทุกอย่างนะคะก็เป็นที่น่าภูมิใจ สุดท้าย ก็อยากจะขอขอบคุณหลวงพ่อวิริยังนะคะที่ท่านได้ทำ โครงการนี้หลักสูตรนี้ซึ่งมันจะทำให้ โลกความวุ่นวายของโลกนี้ สงบลง เนี่ยตรงนี้คือสำคัญที่สุดนะคะและขอขอบคุณอาจาริยศาทุกท่านที่ให้ความรู้ นะคะท่านเดินมาท่านให้และมีความสุขที่ท่านให้ นะคะและขอขอบคุณพี่เลี้ยงรุ่นห้าสิบสามทุกท่านนะคะ ห้าสิบสองทุกท่าน ที่ ดูแลเป็นอย่างดี ปิตินะคะอาหารการกินก็อร่อยอร่อยนะคะขอบคุณมากค่ะ เพราะน้ำหนักเพิ่มนะคะ มา มาเข้าคอร์ส ขอบคุณค่ะ
สาธุ